เราจะเลือกอะไรดีครับ ระหว่าง Insta สามหกศูนย์ Ace Pro ทู รุ่นที่ออกมาเกือบปีแล้วแต่ยังเก่าอยู่นะครับ ของยังขาดตลาดอยู่ กับ Insta สามหกศูนย์ Go Ultra ครับผมน้องใหม่มาแรงที่ก็ขาดตลาดแล้วเช่นกันฮะเดี๋ยววันนี้มาเล่าให้ฟังกันครับว่าเราควรจะเลือกรุ่นไหนดีนะครับ มาเริ่มที่ดีไซน์ก่อนนะครับผม อันเนี้ยเราอย่าเพิ่งซีเรียสเรื่องสีนะ คือตัวเนี้ยก็ออกสีขาวมาแล้วสี Arctic White ส่วนตัวเนี้ยก็มีสีดำเหมือนกันนะครับ นี่หน้าต่างนี้ซึ่งแน่นอนครับตัว Go Ultra เนี่ยจะตะมุตะมินุ้งนิ้งมากกว่านะครับ มันจะน่ารักกว่าเห็นปะมีความเป็นแบบว่า ก้อนๆมัชเมลโล่หนุบหนับหนุบหนับอ่ะอ่านี่น่ารักตัวเล็กกว่าเบากว่านะครับ แต่ตัวนี้ก็จะมีความ tough ขึ้นมาเห็นไหมเทียบกันเนี่ยโห คนละคนเลยอะ เนี่ยมีความ tough มีความแบบว่าบุรอบ body ให้มัน มีการแบบผิวทรายอย่างเงี้ยลุยๆกว่านะครับ ซึ่งตามสเปคเนี่ยมันก็ลุยกว่าจริงๆนะครับผมด้านหน้าเลนส์ก็จะมีการสลักอะไรต่างๆนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลยสเปคเลนส์เป็นยังไงเลนส์ Leica ต่างๆนะฮะ ส่วนตัวนี้นะครับเลนส์ก็จะ clean clean ปูดๆขึ้นมาเป็นน้องตาโตนะ น่ารักเชียวนะครับ ก็ดีไซน์เนี่ยเป็นเรื่องนานาจิตตังนะครับ แล้วแต่จะคิดว่าตัวไหนสวยกัน แต่ว่ามันก็มีผลต่อฟังก์ชันอยู่อ่ะอย่างแรกเลยความ flexible ความ flexible ในการใช้งานความยืดหยุ่นในการใช้งานแน่นอนว่า Go Ultra เนี่ยยืดหยุ่นกว่านะครับตระกูล Go ก็อย่างที่รู้กันว่ามันจะเน้นในความคล่องแคล่วนะครับ ในการที่จะ ถอดกล้องออกมาได้ แล้วก็ไปแปะตามที่ต่างๆนะฮะ โดยที่ไม่ต้องอาศัยขาตั้งกล้อง ไม่ต้องอาศัยอุปกรณ์อะไรมากมาย เจอพื้นผิวไหนที่เป็นเหล็ก มันดูดติดอย่างเงี้ยก็ติดได้เลยถ่ายได้เลยนะครับผม มันจะมีข้อจำกัดอยู่นะครับ ก็คือตัวกล้องเนี่ยนะครับ ตัวกล้องเฉพาะตัวนี้นะ เฉพาะตัวเนี้ย กันน้ำได้ สิบ เมตรนะครับผมลงน้ำได้ สิบ เมตร แต่ว่าตัว pod เนี่ยนะครับตัวทั้งกล้องมันเนี่ยจะกันได้แค่ละอองน้ำละอองฝนอย่างเงี้ยกันได้ แต่จะต่างกับตัวนี้ ตัวเนี้ยคือทั้งกล้องเลยครับ ลงไปทั้งกล้องเลยเนี่ยได้ สิบสอง เมตร ก็คือสามารถที่จะดำน้ำได้เลย มีโหมดดำน้ำให้ด้วยนะครับผมแต่ว่าต้องเปลี่ยนตัวนี้นะ ตัว wind guard ตรงเนี้ยตัวไมค์ตรงเนี้ยเป็นแบบดำน้ำได้ อ่า มันจะมี สอง แบบเนี่ย แล้วมันก็ถอดเปลี่ยนได้ง่ายๆนี่ ตรงนี้ อ่าเขาให้มาในกล่องนะครับ ความสมบูรณ์สมบัติเนี่ยก็จะต่างกัน อ่า แล้วก็ตัวเนี้ย ด้านหลังครับ ด้านจอพับเนี่ย ทั้งคู่เหมือนกันเป็นจอพับ นะครับ อ่านี่ จอพับได้ทั้งคู่นะครับผม ก็สามารถที่จะใช้ vlog ใช้เซลฟี่ต่างๆเนี่ยได้สบายๆ แต่ว่าตัวเนี้ยผมรู้สึกว่ามันง่ายกว่านะครับ ตรงที่ว่ามันไม่ได้มีตัวล็อกอะไร เห็นปะก็คือเนี่ยแล้วเราก็จะดึงขึ้นมาท่าไหนก็ได้ จับตรงไหนก็ได้นะครับผม มันใช้งานง่ายกว่า แล้วก็ด้านหลังเนี่ย ผมให้ดูด้านหลังกันนะจำด้านหลังตรงนี้นะ ตรงข้อต่อตรงเนี้ย เห็นปะข้อต่อเขาจะซ่อนสายไฟต่างๆเนี่ยไว้ในเครื่องเลย จะต่างกับตัวนี้ นี่ เราจะเห็นเนี่ย ตรงเนี้ยเล็ก ๆ ตรงเนี้ยยางๆตรงเนี้ย คือเหมือนเขาเอาสายแพรมาไว้ข้างนอกอ่ะ อันเนี้ยผมแอบหวาดเสียวนะ มันไม่พังง่ายหรอก แต่ว่าพอมันเห็นสายแพรยางอยู่ข้างนอกเนี่ยมันก็แบบว่า เอ้ยวันดีคืนดีมันจะมีอะไรไปสะกิดโดนมันเสียโดนมันขาดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผม แต่ตัวเนี้ยจะมีตัวล็อกหน้าจอมาให้ ซึ่งมันจะทำให้แข็งแรงกว่านะครับ เวลาเราปิดลงไปเนี่ย เราจะงัดเปิดไม่ได้เลย ต้องบีบตัวบีบด้านข้างสองฝั่งตรงนี้ปุ๊บถึงจะเปิดได้นะครับ แต่เวลาที่ผมออกไปถ่ายจริงๆอ่ะผมจะงับไว้แค่นี้ นี่งับไว้แค่นี้พอนะครับ เพื่อที่จะเวลาแบบเราถ่ายข้างหน้าอย่างเงี้ยอุ้ยดูของตรงนี้สิครับ หน้าตาน่ากินจังเลย แล้วเราก็หันหลังมา นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันอย่างเงี้ย มันจะสะดวกกว่า การที่พับเก็บปิดไปหมดเลย ก็แล้วแต่จะใช้นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าตัวเนี้ยมันสร้างมาเพื่อให้ลุยกว่า เขาก็เลยต้องทำตัวล็อกมาให้ มันก็จะคนละจุดประสงค์กันในการที่จะออกแบบนะครับ ด้านข้างตรงนี้พอร์ต ยู เอส บี-C อันนี้เปลือยๆเลยนะครับ เปลือยๆเลย แต่ว่าด้านเนี้ยก็จะมีฝาปิด อ่า ฝาปิดแล้วก็ ยู เอส บี-C กับตัวที่ใส่ micro SD card เนี่ยจะอยู่ด้วยกันนะครับ ฝาปิดก็จะเป็นแบบกันน้ำนะฮะ แล้วก็ถอดได้ อืม นี่ เห็นปะมียางล้อมกันน้ำนะครับผม อีกเรื่องที่แตกต่างก็คือเรื่องของแบตเตอรี่ครับ ตัวนี้จะเป็นแบตเตอรี่ในตัวนะครับ ถ่ายได้สูงสุด สองร้อย นาทีนะฮะ ตัวเนี้ยจะเป็นแบตแบบถอดเปลี่ยนได้ ได้ประมาณที่เท่าที่ผมใช้นะประมาณแบบชั่วโมงครึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็จะถอดเปลี่ยนได้นะครับ แล้วตัว bundle เขาเนี่ย Dual Battery Bundle เนี่ยก็จะให้แบตมาสองก้อนนะครับผม แบตขนาด พันแปดร้อย มิลลิแอมป์นะครับ จะอัปเกรดมาจากรุ่นแรก รุ่นแรกจะแค่ประมาณแบบ พันหกร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์อะไรอย่างเงี้ย ตัวเนี้ยจะอัปเกรดขึ้นมา ซึ่งมันก็จะต่างกัน ถ้าเกิดใครที่แบบว่า urban ใช้ชีวิตแบบ urban อยู่ในเมืองอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้ตะลุยอะไรมากมาย เที่ยวเล็กเที่ยวน้อยแคมปิ้งเบาๆอย่างเงี้ย ไอตัวเนี้ยอยู่พอนะครับ ถึงมันจะเปลี่ยนแบตไม่ได้แล้วมันอยู่พอ แล้วก็มันชาร์จไวด้วยนะครับ แป๊บเดียวไม่ถึงครึ่งชั่วโมงอ่ะแบตเต็มแล้วเสียบ power bank อะไรเงี้ย แต่ตัวเนี้ยอ่ะมันก็สะดวกอีกแบบหนึ่งบางทีเราไม่ได้อยากที่จะชาร์จเดี๋ยวนั้นอย่างเงี้ย เราต้องการที่จะถ่ายต่อเนื่องเลยเงี้ย ก็สลับแบตได้เลย อ่ะ มันก็คนละจุดประสงค์กันนะครับ ตัวนี้แน่นอนมันลุยกว่า ดีไซน์ประมาณนี้ครับ ผมว่าค่อนข้างที่จะเห็นความแตกต่างชัดเจน ดีไซน์เนี่ยมันค่อนข้างสื่อถึงจุดประสงค์ในการใช้งานอยู่พอสมควร ทีเนี้ยมาดูกันเรื่องของสเปคภาพกันบ้างดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะ บอกเลยว่าค่อนข้างที่จะขี่กัน คุณภาพผมรู้สึกว่าไม่หนีกันมากนะครับสองตัวเนี้ยผมรู้สึกว่าคุณภาพไม่ได้หนีกันมาก ตัวเนี้ย Ace Pro ทู เนี่ยนะครับจะเป็นเซ็นเซอร์ หนึ่ง ต่อ หนึ่งจุดสาม ซีมอส นะครับผมเป็นเลนส์ Leica Summarit เอฟ สองจุดหก เอฟ โอ วี ก็คือความกว้างเนี่ยนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด องศา ส่วนตัวเนี้ย Go Ultra นะครับที่เพิ่งออกมาใหม่เนี่ยจะเป็นเซ็นเซอร์ขนาด หนึ่งทับหนึ่งจุดสองแปด ก็คือเป็นเซ็นเซอร์ตัวเดียวกันกับใน Insta สามหกศูนย์ x ห้า แล้วก็จะบวกกับ Ambient Light Sensor ข้างหน้ากล้องนะครับผม ตัวนี้เนี่ย f-stop จะแคบขึ้นมานิดนึง จะเป็น เอฟ สองจุดแปดห้า เอฟ โอ วี เนี่ยจะกว้างกว่านิดนึง หนึ่ง องศา หนึ่งร้อยห้าสิบหก องศา ซึ่งคุณภาพโดยรวมถ้าเกิดใครที่เน้นถ่ายงานง่ายๆ หยิบปั๊บกดถ่ายเลย ผลออกมาผมว่าใกล้เคียงกันนะครับ ใกล้เคียงกัน มันจะมีข้อโดดเด่นที่แตกต่างกันไป อย่างตัวนี้ภาพตัวนี้นะครับ จะได้contrast ที่มากกว่าอ่า skin tone อะไรเงี้ยจะชัดมากกว่า จะคมเข้มมากกว่านะครับ จะมีsharpness ที่สูงขึ้นมานิดนึงนะครับ ก็เหมาะกับการแบบว่าสายลุยไง เราอยากไปเราอยากเห็นแบบเห็น detail เห็นรายละเอียดของเม็ดหินดินทรายที่มันกระเด็นขึ้นมาหรือว่าลงน้ำอะไรเงี้ยอ่ะตัวเนี้ยจะให้รายละเอียดที่ดีกว่า แต่ตัว Go Ultra เนี่ยนะครับ สีภาพโดยรวมเนี่ยนะครับ จะมีความนวลตากว่า สดใสกว่าอ่า skin tone ต่างๆเนี่ยคือ skin tone เนี่ยสร้างมาสำหรับสาวๆเลยนะครับ ที่แบบว่ากลัวว่าใช้ Action Cam แล้วแบบว่าผิวหน้าสีผิวมันจะดูชายแท้เกินไป Go Ultra เนี่ยเขาปรับมาให้เลยนะครับ ให้สีผิว skin tone ต่างๆเนี่ยมันเนียน มันนุ่มขึ้น มันลื่นหูลื่นตามากขึ้นนะครับ ตัว Go Ultra จะให้ตรงนั้น ส่วนเรื่องของ Quality Quality ถ้าเกิดจะไปให้ลึกขึ้นเนี่ยแน่นอนว่าตัวเนี้ยนะครับมันเป็น flagship ของเขาอะให้ชิปประมวลผลมา สอง ตัว ชิปประมวลผล หนึ่ง แล้วก็ชิป เอ ไอ หนึ่งอ่ะสองตัวนะครับทำให้การปรับสีปรับ noise อะไรอย่างเงี้ยจะเก่งกว่านะครับถ่ายกลางคืนได้ดีกว่าเล็กน้อย ทั้งคู่มี Pure Video นะครับแต่ว่าถ่ายกลางคืนเนี่ยตัวเนี้ยจะดีกว่าเล็กน้อยนะครับผมแล้วก็อีกอย่างที่เป็นจุดเด่นของเขาเลยก็คือเรื่องของโปรไฟล์สีนะครับโปรไฟล์สีที่จะมีให้เลือกทั้งแบบว่าตัว Leica Vivid Leica Natural แล้วก็โปรไฟล์สีที่เป็นฟิล์ม แล้วก็จะมีโปรไฟล์ที่เป็น flat ผมชอบมากโปรไฟล์ที่เป็น flat เนี่ยคือรู้สึกว่ามันไม่ได้ปรับยากเท่ากับไฟล์ Log แต่ว่ามันก็ยังมี room ให้เราไปเล่นกับไฟล์มันได้ต่ออ่าแล้วก็ตัวนี้มีการเพิ่ม iLog เข้ามานะครับผมนี่จะมี iLog ให้เปิดปิดอยู่ ซึ่งพอมาอยู่ตรงนี้ก็เปิดง่ายดีนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของคุณภาพวิดีโอตัวนี้จะได้แค่ สี่ เค หกสิบ เฟรมนะครับผมในโหมด สิบหกต่อเก้า แต่ถ้าเกิดเออเป็นภาพแบบ สี่ ต่อสามเนี่ยจะได้แค่ สี่ เค สามสิบ เฟรมอ่าแต่ถ้าเกิดตัวเนี้ยถ้าเกิดถ่าย สี่ ต่อสามเนี่ยแบบเต็มเซนเซอร์เนี่ยก็จะได้ สี่ เค หกสิบ เฟรม แต่ถ้าเกิดถ่ายแบบ สิบหกต่อเก้าเนี่ยจะได้ แปด เค สามสิบ เฟรมนะครับก็จะยืดหยุ่นกว่าทำงานได้กว้างกว่า ส่วนทั้งคู่เนี่ยนะครับรองรับภาพนิ่ง ห้าสิบ ล้านพิกเซลทั้งคู่นะครับผมใครจะใช้ไปถ่ายรูปภาพนิ่งเนี่ยผมมองว่าพอๆกันได้ดีทั้งคู่ แต่ว่าตัวนี้จะเด่นตรงที่ว่าจะมีโปรไฟล์สี Leica มาให้นะครับ ตัวเนี้ยจะมีแค่โปรไฟล์สีของทาง Insta สามหกศูนย์ จะไม่ได้มีของ Leica ใส่มาให้ก็แล้วแต่จะเลือกใช้นะครับ ทีนี้ขอพามาดูตัวกล้องใกล้ๆหน่อยนะครับผม อ่า นี่นะฮะ เป็นดีไซน์ของ Ace Pro ทู เนี่ย หน้าตามันจะดูแบบทับๆแมนๆเลย ด้านล่างก็จะเป็นตัวเมาส์นะครับ จะเป็นตัวเมาส์ตัวเล็กตัวนี้ เนี่ย อ่า ตัวนี้ แต่ว่าตัวนี้นะครับ ก็จะใช้เมาส์อีกตัวหนึ่ง อ่า จะไม่เหมือนกันนะ ซึ่งก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงทำมาไม่เหมือนกันนะครับ แทนที่ว่าจะทำมาอันเดียวแล้วใช้ได้ทุกรุ่นอย่างเงี้ย ก็ทำแยกกันมาเออ ไม่เข้าใจ จริงๆผมให้เป็น Action Cam ทั้งคู่นะ ผมมองว่ามันคือ Action Cam ทั้งคู่ แต่ว่า จุดประสงค์เนี่ย ความลุยเนี่ยจะต่างกันนะครับ ตัวเมนูผมให้ดูตัวเมนู เมนูเนี่ยใกล้เคียงกันเลยนะครับผม อันนี้ผมตั้งไว้ถ้าเกิดให้ดูนะแกะ เห็นไหม ถ้าเกิดผมพลิกมาเป็นแนวตั้งเนี่ย เมนูก็จะปรับเป็นแนวตั้งให้เราถ่ายแบบ native แนวตั้งได้ อ่า แต่ถ้าเกิดปรับเป็นแนวนอนมันก็จะลงมาอัตโนมัติให้ จึ๊กๆนี่อย่างนี้นะครับผม เมนูเนี่ยใกล้เคียงกันทั้งคู่เลย ปัดจอเปล่า ปัดจอเปล่า เห็นปะ เหมือนกันนะครับ แต่ว่าตัวนี้จะมีเพิ่มเข้ามาก็คือโหมดนี้ Toddler Titan ก็คือเอาไว้ถ่ายเด็กแบบมุมใกล้ๆอ่ะ แบบหันหน้าหน้าเด็กอ่ะ เนี่ยถ้าเกิดกดเข้าไปดูเนี่ยเห็นปะเขาจะบอกว่าแบบว่า ถ่ายหน้าเด็กแบบอย่างเงี้ย ซึ่งตัวเนี้ยต้องเปลี่ยนฟิลเตอร์นะครับ ต้องเปลี่ยนตัวหน้าเลนส์ต้องไปซื้อ filter macro มาใส่ก่อน ถึงจะถ่ายได้ เพราะไม่งั้นอ่ะ มันจะเบลอ มันจะโฟกัสไม่เข้า ส่วนตัวนี้จะไม่มีนะครับผม อ่า ใครมันคงไม่เอาตัว Ace Pro ทู ไปติด หัวเด็กหรอกหนัก เมนูเนี่ยคือผมชอบตรงที่ว่ามันใกล้เคียงกันมาก สามารถที่จะข้ามรุ่นมาใช้งานกันได้เลย แต่ว่าจะต่างกันตรงนี้ ถ้าปัดลงมา Quick Menu ตรงเนี้ยเห็นปะจะหน้าตาไม่เหมือนกันนะครับ ตัวเนี้ยจะเน้นเป็นไอคอนใหญ่ ๆ เพื่อให้กดง่ายนะครับผมให้ดูแล้วกดง่าย ซึ่งเราก็ต้องมาจำก่อนว่าแบบว่า เอ้ย ปุ่มไหนใช้ทำอะไร อันนี้ปรับโหมดเสียงนะ อันนี้แบบว่าเป็นแบบ Quick Capture นะ นู่นนี่นั่นนะครับ นี่มีบทนำน้ำนะฮะ แต่ตัวเนี้ยคือเหมือนถ้าเกิดเรามีเวลาอ่านอะเราไม่ได้ลุยมากอะเนี่ยมันก็จะมีให้เลือกมีให้อ่านที่ละเอียดกว่านะครับ เราก็จะดูได้ว่าแบบว่า เอ้ย อันไหนใช้ทำอะไรนะครับผมมีชื่อบอกทุกอัน มันก็จะต่างกันตรงนี้ ส่วนที่เหลือครับ อันนี้ก็ปรับ Quality เนี่ย เห็นปะใกล้เคียงกันเลย Active เอช ดี อาร์ Stabilize ใช้งานง่ายครับ ปรับทางนี้ก็จะเป็นดูแกลเลอรี่อ่า อันนี้เราผมไม่ได้ใส่การ์ดไว้เนาะ ปรับมาด้านนี้ก็จะเป็นตัว Setting ไวๆ เห็นปะเหมือนกันเลย จะต่างกันที่ว่าตัวเนี้ยจะมี iLog เข้ามาแค่นั้นเองนะครับผม จะเป็น manual ก็ได้นี่ ก็ปรับเล่นได้นะครับ ตั้ง ไอ เอส โอ ตั้งความคมต่างๆได้ ความคมเนี่ยผมแนะนำนะ Low ปรับ low เลย ผมชอบแบบนี้ดีที่สุดนะครับผม ไม่คมจนเกินไป ประมาณนี้นะครับสำหรับเมนูทั้งคู่ฮะ นี่ให้ดูหน้าตาอีกทีป๊าบนี่ น่ารักทั้งคู่เลย อีกอย่างที่เป็นข้อแตกต่างคือเรื่องของเสียง เสียงตัวนี้นะครับจะมีไมค์แค่ด้านหน้าอันเดียว เนี่ยตรงนิ้วชี้ผมเนี่ยเห็นปะจะมีไมค์แค่อันเดียวแล้วก็ใช้ เอ ไอ ในการตัดเสียง ส่วนตัวเนี้ยไมค์จะเยอะหน่อยนะครับ จะมีด้านหน้า ด้านบน ด้านล่าง ตรงนี้จะเป็นลำโพงเนาะ พอไมค์มันเยอะกว่าเนี่ย มันทำให้การเก็บเสียง การเก็บ ambient เก็บสภาพแวดล้อมต่างๆเนี่ย มันทำได้เป็นธรรมชาติกว่า รวมถึงการตัดเสียงด้วยนะครับผม ตัวการตัดเสียงเนี่ยจะทำได้ดีกว่าตัว Go Ultra อยู่พอสมควร ถ้าเกิดใครที่ไม่สะดวกที่จะติดไมค์นะครับผมไม่อยากที่จะยุ่งยากเนี่ย ตัว Ace Pro ทู เนี่ยผมว่าได้เปรียบเรื่องเสียงมากกว่า
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ True Digital Park นะคะ กับช่อง POLYPIG ค่ะ วันนี้ทรายพามาที่ True Digital Park ฝนตกก็ไม่หวั่นเพราะเรามีกาแฟอาราบิก้าให้ทานค่ะ อร่อยมากๆ แล้วก็วันนี้เราอยู่กับช่อง POLYPIG นะคะ ส่วนเราชื่อวาสนาค่ะ สามารถติดตามได้ที่เพจวาสนาพาไป พาไปกิน พาไปเที่ยว พาไปช็อป พาไปไหนไม่รู้ แต่ไปด้วยกันนะ บ๊ายบายค่ะวันนี้เราอยู่กันที่ True Digital Park นะคะ ในวันที่ฝนตก แต่ฝนตกก็ไม่หวั่นเพราะเรามีกาแฟอาราบิก้าให้ทานค่ะ เราอยู่กับช่อง POLYPIG นะคะ ส่วนเราชื่อวาสนาค่ะ สามารถติดตามได้ที่เพจวาสนาพาไปนะคะ พาไปกิน พาไปเที่ยว พาไปช็อป พาไปนอน พาไปไหนไม่รู้แต่ไปด้วยกันนะ บ๊ายบาย
อีกข้อสังเกตหนึ่งที่ผมว่าตัวเนี้ยจะเสียเปรียบก็คือว่ามันไม่มี iLog มาให้นะครับผม แต่ใดๆก็แล้วแต่เนี่ยผมรู้สึกว่า iLog ต่อให้มีมาให้อะก็ไม่น่าได้ใช้เพราะว่ามันรองรับไฟล์แค่ แปด บิตนะครับผมมันเอาไปทำต่อได้ไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมายขนาดนั้นนะฮะพอมันเป็น แปด บิตอะดึงนิดดึงหน่อยภาพก็แตกไฮไลท์ก็แตกแล้วอย่างเงี้ยก็ ไม่เสี่ยงที่จะเอาไปทำต่อมากกว่าทั้งคู่เนี่ยยังได้แค่ แปด บิตนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องน่าเสียดายนะฮะคือ ออกมาเนี่ยจะปีหนึ่งแล้วเนี่ย Ace Pro ทู ก็ยังไม่ได้อัปเดตมี สิบ บิตมาให้อะไรอย่างนี้นะครับผมยังไม่มี แต่ผมมองว่าเฉพาะโปรไฟล์สีคุณภาพสีที่เขาให้มาเนี่ยก็ดีมากๆแล้ว ไม่จำเป็นต้องไปใช้ สิบ บิตก็ได้ก็คือแบบ Insta สามหกศูนย์ เนี่ยทั้งคู่เลยนะ ทั้งคู่เลยผมมองว่าจะเด่นมากเรื่องของการจบหลังกล้อง ถ่ายเสร็จปั๊บโหลดลงคอมตัดลงโซเชียลเลยโพสต์เลยอย่างเงี้ยจะได้นะครับผมแต่ถ้าเกิดใครต้องการความยืดหยุ่นต้องการเอาไปทำ post production ตัดต่อปรับสีเล่นสีต่างๆในดาวินชีต่อเยอะๆอะไรเงี้ยอาจจะต้องมองแบรนด์อื่นนะครับแบรนด์คู่แข่งเขาอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดใครเน้นจบหลังกล้องจัดได้ครับผม ประมาณนี้นะครับสรุปง่ายๆเลยถ้าเกิดใครต้องการความสมบุกสมบันลุยไปได้ทุกที่ทุกสมรภูมิ Insta สามหกศูนย์ Ace Pro ทู สายผจญภัยจัดไปได้ครับแต่ถ้าเกิดใครที่ เป็นสายแบบ Urban Cafe ถ่ายในเมือง แคมปิ้งเบาๆ เดินเล่นเดินเที่ยวเบาๆ อ่ะ Go Ultra ก็จัดได้ครับ ผมมองว่าเด่นกันคนละด้าน ส่วนใครที่ซีเรียสเรื่อง skin tone เรื่องสีผิวเนี่ยไป Go Ultra นะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่ไม่ได้ซีเรียสเดี๋ยวผมมาปรับเอาได้พี่ Ace Pro ทู นะครับผม ประมาณนี้นะฮะสำหรับ Insta สามหกศูนย์ รุ่นตัวเด็ดตัวแรงณช่วงนี้ทั้งสองรุ่นเลยครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนฮะ สวัสดีครับ